มาแล้วครับขบวน211เฮ้ย โอ้โห อัสตอม 4202
รับเรียนทราบ ขบวนที่3โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถธรรมดาขบวนที่2
จอดสถานีชุมทางบางซื่อแล้วนะครับขบวน211วันนี้ตามเวลานะครับผมตอนนี้ บ่ายโมง15 อัสตอม 4202นะครับผม
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ขบวนรถที่จอดเทียบในขณะที่3เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่211เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีสะพานหิน
ตรงนั้นรถเปล่านะครับผม GEA
มีเปิดใช้ในการโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ รถธรรมดาขบวนที่211เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีสะพานหิน
ออกแล้วนะครับขบวน 211
ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีดอนเมืองเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ไปแล้วครับขบวน211